อ่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ anomly117 วันนี้ผมจะมา คลายเครียดกันสักหน่อยนะครับใครจะเล่นไปด้วยก็ได้ นะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาทาย เป็นทางด้านของ อะไรเนี่ย มา ทายป้ายถนนกันดีกว่า ดูกันครับว่าแต่ละที่เนี่ย ป้ายถนนเนี่ยมันจะไปจากไหน โอเค โอ้ ขอเดาสองประเทศนะ คิดว่าน่าอยู่ยุโรปฮะ สเปนอิตาลีประมาณนี้โอ้สวิตเซอร์แลนด์อ๋อใช่สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้วิเชสเตอร์ที่ไหน น่าจะเป็นเอเชียนะอันนี้เอเชียใต้ป่ะ นิวซีแลนด์เลยเหรอโหนี่มันไม่ใช่เอเชียใต้เลยเนี่ย อาร์โตอะไรเวโอ้มันยากจริงนะทุกคน นี่เคยเรียนเรื่องเนี้ย เคยเรียนแค่พวกแบบ เขาเรียกว่าไงแบบโอ้ยเม็กซิโก โอ้ น่าจะเป็นประเทศที่ปลอดภัยหน่อยนะครับถ้าใช้สัญลักษณ์เนี่ย ยุโรปแล้วกันน่าจะเป็นแถบยุโรปอะยุโรปไม่ใช่ประเทศนะทุกคน นี่เห็นไหมยุโรปผมบอกแล้ว ยุโรปไม่ใช่ประเทศนะแต่ยุโรปมันคือทวีปนะครับ ผมว่าทุกคนเข้าใจถูกกันนะ ทางเดียวว่าใครจะไปรู้อ่ะ รู้เลยไหม อินเดีย โอ้ โอ้ภาษาแบบนี้เหรอ โอ้อินเดียแน่นอนรอบนี้ ไม่แน่นอนเลยว่ะ จะภาษามาดูเป็นอินเดีย ภูฏานโอ้มันใกล้ๆกันอ่ะภูฏานใช่โอ้ เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ไม่เนเธอร์แลนด์ก็เบลเยียม ไม่ก็สวีเดน โอ้โห ไปอยู่ทำไมโปแลนด์ ญี่ปุ่นเหรอเกาหลีเหรอเกาหลีใต้ไหมเกาหลีใต้ เกาหลีใต้แหละ เห็นไหม อย่างน้อยยังถูกอันหนึ่งอันอะ โอ้ยโอ้ยากครับอันนี้น่าจะเป็นอังกฤษนะ จากการใช้ภาษาผมว่าอังกฤษนะ เห็นไหม ผมเก่ง เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย โอ้โห อ่ะเยอรมัน ตุรกีเหรอโอ้โหไปทำอะไรที่ไปทำอะไรตุรกีเนี่ย แปลก รัสเซีย ไม่ใช่ไทยอ่ะแน่ๆแต่รัสเซีย คิดว่ารัสเซียเซอร์เบียไปทำอะไรเซอร์เบียครับทุกคน ไปทำอะไรเซอร์เบียเนี่ย ยุโรปแล้วกัน น่าจะเป็นแถบยุโรปอะน่าจะเป็นยุโรปตะวันออกนะ อุ้ยแอฟริกาใต้โอ้ เห็นอย่างนี้นึกว่ายุโรปโอ๊ย เห็นงี้น่าจะคิดว่าน่าจะเป็น ยุโรปใต้ๆหน่อยอะ หรือไม่บราซิลหรือเปล่า อ๋อลักเซมเบิร์กไม่ยุโรปเหนือ โหเป็นตายไปไกลแล้ว เขมรเหรอไม่ใช่อินเดียแล้วกัน อินเดียเปล่า อิสราเอลโหยไม่คุ้น อันนี้ น่าจะเป็นยุโรปอะฮะไม่อเมริกาปะไม่ยุโรปแล้วกันน่าจะเป็นยุโรปอะ เดนมาร์กเห็นไหมอย่างน้อยยังเป็นยุโรป ประเทศไม่ถูกแต่ทวีปถูกอุ๊ยอันนี้ซาอุดิอาระเบียฮะ คิดว่าเป็นซาอุดินะ ไม่ก็อิรักนะ อียิปต์หรอแต่ก็ใกล้เคียงนะซาอุดิอาระเบียก็อยู่ใกล้อียิปต์นะแต่ไม่ได้ถึงกับติดขนาดนั้น โอ้ยอันนี้อินเดียฮะ อินเดียใช่ไหม โอ้ยอยู่ในอาหรับหรออันนี้คือภาษาอาหรับโอเค โอ้โห ท่าน เนี่ยรัสเซียแน่นอนถูกไม่ใช่ไทยแน่นอน มันจะมีใครมองเป็นรัสเซียไหม ไทยเห็นไหม เขาเอาไทยเรามาลงในคลิปด้วยว่ะ นับถือเขาจริง อันนี้อะไรอะ ออสเตรเลียเหรอ ออสเตรเลียแล้วกัน ไม่ออสเตรเลียก็เม็กซิโกอ่ะ ไอร์แลนด์เป็นไง แม่นไหมล่ะ มีเครื่องใครสามารถซูมได้บ้าง <laughs> เครื่องผมซูมได้นะคะเวลาดู YouTube โมนาโคลืมถ่ายประเทศเลย อุ้ยอันนี้น่าจะเป็น ภาษาอังกฤษหน่อยน่าจะเป็นอเมริกา ผมว่าอเมริกานะ เห็นไหม มันเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมให้ความรู้หน่อย United States เนี่ยคืออเมริกานะ คือบางคนเรียกว่า United States of America บางคนเรียกอเมริกาตรงๆคือต้องบอกว่าอเมริกาคือทวีปนะคะไม่ใช่ประเทศแต่จะเรียกว่าประเทศไหมมันเรียกว่าเชื้อชาติครับ เชื้อชาติของคน United States อะคืออเมริกาแต่อเมริกามันคือทวีปแต่ถ้าเราจะเรียกคนที่เป็นอเมริกา ก็เรียกได้เหมือนกันนะผมกำลังคิดอยู่เมื่อกี้ ก็เรียกได้เหมือนกัน ไป ให้ความรู้แล้ว โอ้ ออสเตรียแล้วกัน ออสเตรียนะ อังกฤษอย่างนี้น่าจะออสเตรียนะ เป็นแคนาดาเหรอ อ่ะแคนาดา อุ้ยอันนี้อินเดีย แต่ยังไม่เจออินเดียเลยนะ ที่ไม่ใช่ไม่น่าใช่อินเดียน่าจะเป็น อินเดียมั้ง โอ้จอร์เจีย ญี่ปุ่น เห็นบ่อยเห็นบ่อย ญี่ปุ่นจริงด้วย อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นแป๊บนึงนะ อุ้ย ไม่ได้ตอบไปดิ ออสเตรเลีย แน่นอนออสเตรเลีย มีจิงโจ้ ออสเตรเลียแหละ อือฮะ โอ้ย บราซิล บราซิลเรายังไม่เจอเลย แต่ผมไม่ดูเป็นภาษาสเปนอ่ะบราซิลแล้วกัน แอฟริกาปะ ตึกอย่างนี้เหมือนแอฟริกา อินเดียเป็นอย่างนี้มาอินเดียผมไม่ทายนี่ รัสเซีย โห ที่อยากรู้ประเทศอะไรเร็วๆนี่คือไม่ได้ใช่ไหม กรีก อ่ะ เอ้าไม่ได้ทายไม่ได้ดูเวลา ทุกคน โอ้โหผมได้ประมาณ10 กว่าข้อนะ ไม่เป็นไรทุกคน แล้วก็ใครนับให้ผมได้ ก็ช่วยนับให้หน่อย แต่ ใครใจดีนับให้ผมได้ก็ช่วยนับหน่อยนะครับเอาละนะวันนี้นะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้และหากให้ผมอยากลองคลิปแบบนี้ต่อต้องนับให้ผมครับว่าผมถูกกี่ข้อ ผมไม่รู้ว่าผมถูกกี่ข้อจริง ก็ผมขอแรงร่วมกำลังใจเพราะผมถ่ายนี่เหนื่อยนะ ผมจะต้องเล่นดูว่ามันเป็นอะไรดูว่าเป็นภาษาอะไรผมค่อนข้างจะ โอ้ย คลิปอะไรขึ้นมาเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมติดตามนะครับ หากใครชอบให้ผมดูช่องเนี้ย อย่าลืมติดตามช่องนี้นะ โอเคไหมครับ เขาเป็นยูทูบเบอร์ออสเตรเลียนะฮะ ก็ มีหลายๆอย่างครับ ซึ่งผมจะมาทายอยู่เรื่อยๆนะ แต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้มาทายบ่อยขนาดนั้นนะ ก็พอมาทายบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีบอกว่าแกนี่เอ็กตีมาไหมหรืออะไรก็ตามผมวางแผนแล้วว่าคลิปต่อไปเนี่ย ผม จะลง 10 เกม คลิปเกมต่อไปจะเป็น 10 เกมที่ผมชอบนะฮะ เกมนะไม่ใช่ map Roblox นะฮะ บ๊ายบายครับ